ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาครับสามชายครับ ที่ได้ชมนี้เป็น พระปลอมเลียนแบบมาครับปลอมได้เหมือนครับ เอาไว้หลอกเซียนพระต่างๆครับ พระองค์เนี้ยเมื่อประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ของปลอมได้ระบาดเข้ามาในกรุงเทพเป็นจำนวนมากครับ เมื่อก่อนเนี่ย ที่ผมเช่ามานึกว่าโอ้โหเป็นบล็อกตัวที่หายากแล้ว แต่จริงเดินไปสนามพระต่างๆเนี่ยมีตัวบล็อกปลอมบล็อกเนี้ย เพียบเลยครับของปลอมเลียนแบบมาครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างสูงครับ ด้านหน้าขององค์พระครับ ให้สังเกตที่ผิว พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินก่อนนะครับ ผิวเนี่ยยังตึงอยู่เลยครับ ความเก่าของเนื้อพระ รูปหล่อของหลวงพ่อเงินเนี่ยขององค์จริงๆเนี่ยประมาณ100 กว่าปีเนี่ยจะต้องเก่ากว่านี้ครับแต่พระองค์เนี่ยผิวยังใหม่และก็ยังตึงอยู่ครับ ความเก่ายังไม่ถึงยุคครับ เซียนพระต่างๆเนี่ย บางท่านเนี่ยตีเป็นของแท้เลยครับและก็หวงมากแล้วก็บางท่านเนี่ยเอาไปเลี่ยมทองเลยครับสำหรับ บล็อก แม่พิมพ์อันนี้ครับ ด้านหน้าครับ ผ้าจีวรและผ้าสังกติเนี่ย ยังใหม่และก็ยังตึงอยู่เลยครับ บริเวณผิวเนื้อทองเหลืองครับ ครับ ด้านข้างพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ของปลอมเนี่ยเขาก็จะเน้น ให้ไปดูตรงตะเข็บข้างนะครับ และเป็นตัวแบบเบ้าประกบครับ เขาก็จะเน้นตัวแบบเบ้าประกบเนี่ยให้เด่นชัด เพื่อให้ดูแบบเป็นการหล่อแบบโบราณ ออกมาครับ การเล่นหาเนี่ย จะต้องระมัดระวังอย่างสูงครับ ตะเข็บข้าง ของปลอมเลียนแบบมาครับ ครับ ของปลอมเนี่ยตะเข็บข้าง แบบเบ้าประกบเนี่ยเขาก็จะ เน้นให้เห็นชัดๆครับเพื่อจะให้หลอกขายได้ง่ายๆครับ ครับอีกข้างครับ ตะเข็บด้านข้างอีกด้านครับ ด้านหลังองค์พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับ ผิวยังใหม่ยังตึงอยู่ครับ บางท่านเนี่ยเอาไปเล่นเป็นของแท้ครับ ใต้ฐานพระรูปหล่อ ของหลวงพ่อเงินครับ ความเก่าเนี่ยปลอมได้ค่อนข้างเหมือนครับ พยายามจะให้ดูชัดๆครับ ครับตะเข็บข้างนี่เน้นครับ แบบเป้าประกบครับแต่ของปลอมครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ